เท่าไหร่นี่ทั้งหมดกี่คนเนี่ย
อยู่มไหนคะ ม.5
นี้นะคะ เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก น้องมารับรางวัลได้เลยนะคะ ตอนนี้เนาะชื่อเฟซของน้องคือ พี่มา
อร่อยกำลังเข้าคาปากเลย
ความรู้ไงบ้าง
พื้นที่ตรงไหนว่างน้องๆนักเรียนนั่งได้เลยนะคะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลง
มาเข้ามามองในครบมุมจะมองว่าอาชีพที่จะเกิดจากที่นี่เนี่ยนับเป็นร้อยอาชีพ เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับเด็กนักเรียน
ครับ เข้า
ซึ่งประเทศเหล่านั้นก็ให้ความสำคัญเพราะมันเป็นแร่และเป็นประโยชน์ที่สำคัญของประเทศต่างๆเหล่านั้น เพื่อทั้งภายในประเทศและเพื่อการส่งออกได้ด้วย แต่ของเราเนี่ยแค่เอามาทดแทนการนำเข้าก็เพียงพอแล้ว
ผมสอบถามนิดนึง
แล้วเนี่ยทรัพยากร ใต้ดินของ ประเทศเรา ก็คือ แร่โพแทสซึ่งถือว่าเป็น ปุ๋ยทางการเกษตรกรรมที่ประเทศไทยเองจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วเขาอยู่ที่นี่ เขาอาจจะไม่รู้เลยว่าใต้ดินของเราเนี่ยมันมีแหล่งแร่โพแทสที่สำคัญ ที่สามารถที่นำขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นอุตสาหกรรมเหมืองแร่โพแทส แล้วก็สามารถที่ทำให้ ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งผลิตแร่โพแทสที่สำคัญของประเทศไทยในอนาคต แล้วก็จะสามารถช่วยทำให้ ภาคการเกษตรของเราเนี่ยมีความมั่นคง
ครับ
มีความยั่งยืน ซึ่งก็เป็นแนวคิดของผู้บริหารของบริษัทนะครับ
ตอนนี้การจัดการโรงงานเราไปถึงไหนยังไงบ้างครับผม
ที่ผ่านมาเราอาจจะชะงักนิดนึงจนกระทั่งเราได้มีผู้ร่วมทุนนะครับเข้ามาร่วมดำเนินการกับเรา แล้วก็ผู้ร่วมทุนก็คือทางบริษัท ของบางจากได้เข้ามาร่วมทุนกับเราแล้ว ตอนนี้โครงการเราก็เริ่มดำเนินการต่อที่จะ ทำ อุโมงค์แนวดิ่งแห่งใหม่นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเข้าไปสู่ ขั้นตอนในการผลิตในการทำเหมืองแร่
ครับ
หลังจากได้แร่ขึ้นมาแล้ว โรงงานที่เรามีไว้อยู่เดิมในเรื่องของการแต่งแร่เราก็มีอยู่แล้ว และส่วนหนึ่งก็คือโรงงานผลิตเกลือบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผลพลอยได้ ของแร่ที่มีมานะครับ เราก็มีโรงงานทั้งสองแห่งพร้อมสรรพที่ดำเนินการอยู่แล้วครับ
จะเริ่มเปิดออกจำหน่าย สร้างมูลค่าได้เมื่อไหร่ครับ
คงต้องใช้เวลาอีกสักประมาณ2 ปีโดยประมาณนะครับ
อืม
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังพัฒนาโครงการนี้อยู่ต่อหนึ่งอีก